วิธีการหาสินค้าเพื่อทำนายหน้า TikTok นะคะ นายหน้า TikTok นี้ใครต้องการทำนายหน้าต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะคะ แล้ววิธีการหาสินค้าลงในตะกร้านายหน้าของเรามีวิธีการทำยังไงนะ ตอนนี้ TikTok นะคะเขามีฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมาแบบง่าย วิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาในช่องของเราแล้วนะคะ เรามาที่ช็อปตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็เลือกสินค้าที่เราจะมารีวิวนะคะ สมมุติว่าเราจะรีวิวไม้แขวนผ้านี้เนาะ สินค้าบางสินค้าจะไม่มีคำว่าโปรโมทสินค้าตรงนี้นะ ถ้าขึ้นโปรโมทสินค้าแบบนี้แสดงว่าเขาเปิดในหน้า TikTok นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะครับตรงโปรโมทนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะบอกว่าอัตราค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เราเพิ่มเข้าไปแล้วนะคะมาดูอีกหนึ่งนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะเขาเปิดลิงก์ให้เราทำตะกร้าในหน้า TikTok อยู่นะคะ ก็คือก็คลิกเข้าไปในโปรโมทสินค้าตรงนี้นะคะ ก็จะบอกเลยว่าอัตราค่าคอม สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนะนำว่าถ้าใครต้องการเปิดตะกร้าในหน้า TikTok ควรดูสินค้าด้วยนะคะ ว่าเขามีสต็อกเยอะไหมนะคะเนี่ยสต็อกหมื่นหมื่นกว่าชิ้นนะคะ แล้วก็ขายไปแสนกว่าชิ้นแล้วนะคะ อันนี้ขายดีเนาะ แล้วก็จะเอาสินค้าตัวนี้มาโปรโมทนะคะ ซึ่งเราสามารถซื้อสินค้ามาใช้เองก็ได้ หรือว่าทำเป็นรูปภาพก็ได้นะคะ อันนี้เราจะเพิ่มเข้าไปนะคะนี่เราก็กดเพิ่มเข้าไปเลยนะคะ หรือว่าจะทำเป็นวิดีโอคลิกตรงนี้ก็ได้ ก็สามารถทำได้นะคะ จะทำวิดีโอตรงนี้ก็ได้นะเห็นไหมคะ ขายสินค้าด้วยอุปกรณ์ที่สร้างอัตโนมัติ ทำตรงนี้ก็ได้ แต่เราจะเพิ่มเข้าไปในตะกร้าในหน้า TikTok ของเราก่อนนะ แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่าเพิ่มใน showcase แล้วเรามาดูนะคะ ว่าสินค้าตัวนี้เข้าไปในร้านของเราหรือยังนะคะ ไปนะคะ เราก็ไปที่ตะกร้าสินค้าของเรานะคะมาแล้วนะคะ เป็นสินค้าที่เราจะโปรโมทนะคะ เราก็ซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อสินค้าตัวนี้มาใช้เองเลยนะคะ แล้วก็รีวิวนะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราซื้อเองแล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันนะคะ เป็นค่าคอม สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้นะคะ เราก็ได้ค่าคอมเหมือนกันนะคะ ซึ่งต่างจากแอปอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อจากลิงก์ตัวเองจะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่ว่าใน TikTok เราซื้อลิงก์ของเราเองเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ แล้วก็สินค้าได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการเพิ่มตะกร้าสินค้าในหน้า TikTok วิธีง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปค้นหามันยุ่งยากนะคะ อันไหนที่เราชอบสินค้าตัวไหนเราก็กดโปรโมทสินค้าแล้วก็เพิ่มในตะกร้าสินค้าของเราเลยนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ช่องทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ